ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Auto World แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัย สำหรับวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถถังหลักประจำการที่ล้ำสมัยที่สุดคันหนึ่งของโลก นั่นคือ AMX 56 Leclerc จากประเทศฝรั่งเศส รถถังรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์แห่งวิศวกรรมขั้นสูงของฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในสนามรบสมัยใหม่อีกด้วย ภายในเวลา 5 นาทีนี้เราจะพาไปดูว่าทำไม Leclerc ถึงเป็นที่จับตามองในวงการอาวุธหนักทั่วโลก AMX 56 Leclerc ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อมาแทนที่รถถังรุ่นเก่า AMX 30 ของกองทัพฝรั่งเศส โดยบริษัท GIAT Industry ซึ่งปัจจุบันคือ Nectar System ได้เริ่มพัฒนาและนำออกใช้งานในช่วงต้นยุค 1990 รถถังรุ่นนี้ตั้งชื่อตามนายพลฟิลิป เลเคลอร์วีรบุรุษสงครามโลกครั้งที่ 2 ของฝรั่งเศส ซึ่งชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการรบอันชาญฉลาด จุดเด่นของ Leclerc คือการออกแบบที่ใช้แนวคิดแบบโมดูลาร์ ซึ่งหมายความว่ารถถังสามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดชิ้นส่วนต่างๆ ได้ง่ายตามภารกิจหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โครงสร้างของรถถังทำจากเหล็กกล้าเชื่อมเสริมด้วยเกราะผสมแบบเปลี่ยนได้ ซึ่งช่วยให้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รบที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านขุมพลัง Leclerc ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ V8X 1500 ให้กำลังถึง 1,500 แรงม้าทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดประมาณ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารได้ราว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกทำให้รถถังเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วในทุกสภาพพื้นดิน ถือเป็นจุดแข็งสำคัญในยุทธวิธีการรบแบบเคลื่อนที่เร็ว อาวุธหลักของ Leclerc คือปืนใหญ่เรียบขนาด 120 มิลลิเมตร รุ่น CN 120-26 ที่ใช้กระสุนมาตรฐาน NATO และมีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือลงเหลือ 3 นายเพิ่มพื้นที่ภายในและลดภาระงานของพลประจำรถ ระบบบรรจุกระสุนนี้สามารถยิงได้ประมาณ 12 นัดต่อนาทีพร้อมทั้งมีปืนกลร่วมขนาด 12.7 มิลลิเมตร และปืนกลบนหลังคาขนาด 7.62 มิลลิเมตร สำหรับภารกิจรอง Leclerc ยังโดดเด่นด้วยระบบควบคุมการยิงและการเล็งเป้าหมายที่ทันสมัย ทั้งผู้บังคับการและพลยิงสามารถใช้กล้องเล็งที่มีระบบรักษาเสถียรภาพกลางวัน กลางคืน พร้อมเลเซอร์วัดระยะซึ่งทำให้ยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ ระบบดิจิทัลของรถยังเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยรบได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มประสิทธิภาพการวางแผนและตอบโต้สถานการณ์ในสนามรบ ในเชิงปฏิบัติ Leclerc ถูกใช้งานโดยกองทัพฝรั่งเศสเป็นหลัก และมีการส่งออกให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นลูกค้าต่างประเทศรายเดียว โดยเวอร์ชั่นของ UAE ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนจัด เช่นระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นและการกรองอากาศของเครื่องยนต์ รถถังรุ่นนี้เคยถูกใช้ในภารกิจรักษาสันติภาพและการซ้อมรบร่วมกับนานาชาติหลายครั้ง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในสถานการณ์ต่างๆ แม้ Leclerc จะต้องแข่งขันกับรถถังชั้นนำอย่าง M1 Abrams ของสหรัฐอเมริกา Leopard 2 ของเยอรมนีและ T-90 ของรัสเซียแต่จุดแข็งของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างความเร็ว ระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ล้ำหน้า ไม่ได้เน้นแค่พลังทำลายแต่ยังให้ความสำคัญกับการควบคุมข้อมูลและความคล่องตัวในสนามรบสมัยใหม่ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จาก New Auto World หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์ทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ